ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ใบจะพาทุกคนไปดู map ใหม่ ดู เออน่ารักอะ่ะ คือทุกอย่างถูกย่อส่วนให้เล็กลงทุกคน ดูดิตะมุตะมิอ่ะ แล้วคือทุกอย่างอ่ะ ถูกจำลองมาจากในเกมของจริงอีกทีเลยนะ แกมันน่ารักอ่ะ ดูใบกลายเป็นยักษ์ไปเลย <laughs> ดูดิ ไม่ว่าจะบ้าน ถนน ต้นมะพร้าว ต้นไม้ ดูเล็กไปหมดเลยอะ แล้วใดๆคือเวลาเราส่องเข้าไปในหน้าต่างบ้านนะ จะเห็นเหมือนของจริงที่เป็นขนาดปกติเลย โอ้ยแบบนี้ใครเป็นคนทำเนี่ย น่ารักที่สุดเลยอะดูดิใบกลายเป็นยักษ์เฉยเลย <laughs> นู่นนู่นตรงนู้นมีเขาเรียกอะไรนะโซนฟรีสไตล์เออดูดิมีเหมือนในโซนฟรีสไตล์ด้วย แล้วดูต้นไม้ดิอุ้ยดูรถจิ๋ว <laughs> รถตู้จิ๋วน่ารักจริงดูตอนนี้เหมือนใบกอดรถตู้อยู่เลย <laughs> อ่อยเอ็นดูแบบนี้ไม่ไหวแล้วอ้าวเอาใบติด โอ้ใบติดเลยเมื่อกี้นี้ โอ้ยทุกคนดูตรงนี้มีตู้โทรศัพท์น้อยด้วยน่ารักใดๆคือสีของต้นไม้สวยมาก ที่มันเป็นดอกไม้สีชมพูอะแล้วคือเขาจัดวาง map ได้ตะมุตะมิมากเลยทุกคน ถ้ามันมีโหมดนี้จริง ๆ ก็ดีดิ แบบโหมดให้เรากลายเป็นยักษ์อะไรแบบเนี้ย <laughs> เงยน่ารักไม่ไหวเลย